สวัสดีครับพวกเราดีวายครับผมวันนี้พวกเรามาอัดเสียงต้อมาเจอมาเจอเพื่อนๆนญี่ปุ่นใช่กับไอคิวฟิวเออร์ก็มาดูกันนะคะว่าวันเดย์ในการทํางานของเราในวันนี้จะเป็นยังไงนะครับจริงๆนี้เป็นอัดเสียงเพลงที่สองของเราเองตื่นเต้นเข่าไหร่เลยแต่ว่าก็ทําให้ดีที่สุดครับวันนี้จะได้อัดเสียงแล้วเอาจิงเมื่อคืนตื่นเต้นมาก นอนไม่ค่อยหลับเลยนอนเครียดตื่น way นเนรยะ e ัตต a นส์ติมีเสียงเทมากเหมแบบเป็นแบบเบสโทนนะเป็นแบบต่ำๆใช่ตอนนี้ผมอยู่กับโคโคโรซันเซไฮสวัสดีครับเอ้ย พูดไทยชัดมากๆ Can you show some Thai words? Thai words? yeah Thai words ยินดีได้เลยจ้าครับโอ้ฮัชิมะมาสเตย์ฮัชิมะมาสเตย์ย Say hi, say hi. Hi, Yeah. Visa. y e Are h you excited? Yes, of course. Yeah. Yeah. you at ravage Look look push go, me by, by, me ยากสนุกอยากดู ตอนนี้นะฮะเราเข้ามาในห้องอัดกันแล้วนะฮะโอเคเราเป็นคนแรกของดีวายนะครับผมอ่ะมินตัวฉันพยายามมีเจอมองมาสักนิดแล้วก็เพียงต้องการอีกเจอกูใจย่าโอ้โหในเสร็จแล้วคนแรกคนที่สองก็จะเป็นพาร์ทแลปต่อ แล้วก็ร้องต่อเลยก็อวัออนนี้ทำเต็มที่อรับผมเเกา่พพริะดตืด่นเต้นสุดๆแต่ก็ผ่านไปแล้วนะครับผมก็รอ,อรีซอ์อย่างเดียวทำเต็มที่แล้วรับล็อออกิิเเนนนงงงแะะปใจจด I know it's so hard to break it Not skin down, do want to make it Feeling the light, can't to fight Yeah, doing the mic, pop like right. Push me down, I keep on playing Not skin ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะ Right. Right. That's right. Uh, in the middle of like the record, kind of like, you know, I mean, uh, you know, we're going to take it to the toe. Uh, yeah, yeah. You know, we're going to take it to the toe. So <laughs> これまあね。パス Yeah! Yeah! yeah. Woo. Oh, get it oh, get it oh yeah I'ma make it mine, make it mine, make it mine I'ma make it mine, all mine, all mine Hey, let me introduce you to this like a wicked show we off the outer space Where we go, we do our day. yeah Hey, don't you know I'm trippin'? Yeah, so how huh, I'ma kick it, yeah No such thing as better days Step right out, don't look back, back, back I know เันนี네 <oh> ้นะครับแล้ก็อมเนกับไซคิีเวอเป็นครั้งแรกวัครับทุกวีารส่อมด้กันบกับนัรนน กมีความเป็นเพื่อนกันมากแล้วก็อยากแบบอยากทำงานร่วมกันมากขึ้นคโอเคน่งสอสา่าะนกัไงบ้างฮะวันนี้กับวันเดย กี่ชั่วโมงนะวันนี้เรากี่ชั่วโมงอาตั้งแต่เขาเริ่มอยู่ตั้งแตุ่่งนี้ถึงวันนี้ประมาณตอนนี้เกือบเที่ยงคืนแล้วทุ่มสิบห้าทุ่มสิบห้าก็เกือบจบเพลงนะเหลือเท่าสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาแบบทวนแล้วก็คงต้องรีบฟิตติ้งหรือทำอะไรอื่นอื่นอีกมากมายหรือไปรันชูบนสเตจไป

ก็จะไม่มีเอารประเพลงนี้จบแล้วจะเป็นโคโลคุนเขาจะพูดภาษาไทยนิดนึงก็ที่รักก็บายบายเลยแล้วก็นได้ครับยี่สิบวีค่ะประมาณยี่สิบวค่ะ 2นะครับของพวกเราในการซ้อมเต้นเพลง To the Top ย่บเดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกของทุกคนดีกว่าในวันนี้นะครับผมอยากถามทางตะกิบฟีเบอร์ว่าแบบว่าพอซ้อมเต้นกันด้วยกันทั้งที่2แล้วเนี่ยแบบว่าสนิทกันมากขึ้นไหมคุ้นชินกันมากขึ้นไหมแล้วก็มีการแชร์ทักษะการเต้นให้กันบ้างหรือเปล่าเออやっぱりダンスを通して一緒にやっている汗水流してู曲仕上げているのでそこのもうなんて่うんですかね

แต่ที่่กุนแล้วก็รู้สึกว่าแบบครั้งนี้สำคัญมากแล้วก็แบบเป็นสิ่งนี้ประทับใจมากพาได้ขึ้นกับน้องๆ DIY เช่นกันครับเช่นกันชูใช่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 นวกาชูก็เอาจริงๆแล้วเป็นเราเราทุกคนในทั้งสองวงนะครับ ทำงานเต็มท so, no ี่กับเพลงนี้มากๆแล้วก็ทีมงานทุกคนก็คือเต็มที่มากฝากทุกคนแล้วกันนะครับฝากติดตามพวกเราบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนบอกเลยว่าแบบมีอะไรแบบเด็ดๆรออีกเยอะมากตามนิร้องนะครับผม going to the top ครับผม going to the top m i n เรากำลังจะเปิดเพลงแล้น,นะครับจากที่เมื่อกี้ก็ลองมาร์กมาร์กับแบบว่าลองร้องรอ,องกันไปนะก็ลองบอกเพลงแล้วก็ต่อไปเจะลองเปิดเพลงเพราะว่าเดี๋ยวถ้าคลิปพิเปิลก็ต้องต้องเพลงต่ออีกก็เลยมีเวลาค่อนข้างน้อยนิดนึ่ง คนมาดูเราวอคกิ้งด้วยแล้วก็มาดูไปไปคิดด้วยเห็นว่ามีแฟนๆญี่ปุ่นด้วยเป็นการซ้อมบรรยากาศแล้กันะว่าแบบว่ามันจริงก็น่าจะคุนแบบเยอะกว่านี้พอเราบอคกิ้งวันนี้มันทําให้เราได้รู้ว่ามันมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่อย่างน้อยวันนี้เราก็จะได้เข้าไปคิดแล้วไปแก้ไขใันได้น้องต่อฮะอย่างที่ทราบนะน้องต่อก็คือมีเรื่องสุขภาพเลยทําให้ไม่สามารถขึ้นโชว์ในรอบนี้ได้เดี๋ยวไปรอดูรอดูบรรยากาศของวันพรุ่งนี้กัน Introduce yeah, you to this light of a new star. We're off to outer space. Where we go, we do it day. Yeah. Hey, don't you know I'm drifting, yeah.